คุณผู้ชมค่ะในช่วงนี้เจจะขอพาคุณผู้ชมมาที่กองถ่ายละครเรื่องคู่เดือดซึ่งในวันนี้ไม่มีฉากเตะไม่มีฉากต่อยมีแต่ซีนอารมณ์ที่ก้อยจะต้องนั่งร้องไห้เสียใจ งานนี้ก้อยต้องนั่งทำอารมณ์อยู่นานถึงจะน้ำตาไหลออกมาได้โดยมีบรรดานักแสดงคนอื่นๆมาร่วมด้วยช่วยบิ้วอารมณ์อยู่ข้างๆ
สีส่วนกันเป็นส่วน
เออ
ปอรู้ไหมพี่ปูเขาเที่ยวส่งรูปที่เขาถ่ายกับปอนะ ว่อนไปทั่วบีบีไปทั่วโลกเลย
เออเออ สนุกสนานกันมาก ก้อยจะนั่งทำอารมณ์ก็ทำไป ส่วนคนข้างๆร่าเริงกันเต็มที่ แอะ อันนี้ตกลงจะช่วยหรือจะทำให้แย่กว่าเดิมกันแน่คะเนี่ย คุณผู้ชมคะ ละครเรื่องคู่เดือดนี้ถือเป็นละครเรื่องแรกของพี่ป๋อที่มาเล่นให้กับช่อง3สำหรับเรื่องฝีมือในการแสดงไม่ต้องพูดถึงเพราะพี่ป๋อนั้น จัดเป็นมืออาชีพไม่ว่าจะฉากไหนก็ผ่านไปได้อย่างง่ายดาย
อะไรมันก็ต่อยกลางแดดอีก เอาแล้วไงร้อนแล้วไง แต่มันไม่มีอะไรเหนื่อยแล้วครับเพราะมันเหนื่อยมาเยอะแล้ว
แอะ
ปูเอฟเฟกขึ้นตุ๊บปั๊บเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เล่นเองเอาไปเล่นบ้านไป
เออ
เอาเขาคู่ไหม
ผมไม่เอาจริงๆมันเกิดอะไรขึ้นเนี่ยทำไมมันคันทั้งตัวอย่างนี้
แอะแอะผ่านไปได้ก็จริง แต่กว่าจะผ่านเนี่ย บ่นตลอด
ถามว่าร้อนไหม ฉันตอบเลยว่าไม่
นั่นถึงขนาดบ่นออกมาเป็นเพลง แอะพี่ป๋อคะ พี่ป๋อดูเป็นคนหนักเอาเบาสู้มากเลยค่ะ คุณผู้ชมคะหลังจากที่ทุกคนเห็นแล้วว่าพี่ป๋อนั้น แอะ คงเหนื่อยหนักซะจนต้องบ่นตลอดเวลา แต่ความเป็นน้องใหม่ก็ทำให้ทุกคนให้อภัยและยังคงดูแลพี่ป๋อเป็นอย่างดี
ไม่เห็นมีคนดูแลบ้างเลย นั่งตั้งนานแล้วเนี่ยพี่ป๋อมานี่ทุกคนแบบ
จริงๆ
นู่นนู่นนี่นี่นั่งนานไม่มีใครมาแตะตัวฉันเลยนะเนี่ย
พี่ถามว่าพี่ ไม่ เบน
เอ๊ะเอ๊ะ เกิดอาการอิจฉาริษยากันขึ้นในกองถ่าย เอ๊ะเบนซ์คะลืมแล้วเหรอคะสโลแกนประจำวงการของเรา ผู้ชายมาก่อนเสมอ